ค็อกเทล โอ้ย
ไงฮะ กระจอกอ่ะ
ออกจากช่องไปไป
กราบสวัสดี
สวัสดีครับ
ของ Ozrealman ทุกๆคนค่ะ
ฟิตร่างกายออกกำลังกาย
ไอ้เหี้ยกูมายืนข้างใครเนี่ย
ใคร
ใคร
ใครเนี่ย
กูยังตกใจตั้งแต่เช้ากูยังตกใจไม่ใหญ่
โอ้ย ผวาเลยอีนี่ออกมาจากศาลไหนเนี่ย
เจ๊เขาคือคนที่จะมาทำน้ำปั่นให้เรากินวันนี้
อาจจะสัมภาษณ์เขาก่อน
วันนี้อ่ะ
ฮะสัมภาษณ์เขาเหรอ
ว่าเขาอายไหม
เออ
รู้สึกอับอายแทนลูกหลานวงตระกูลไหมถ้าหลานเนี่ย
ไอ้ขี้อย่างงี้ไม่อยู่
เห็นเนี่ย
โตขึ้นมาเนี่ย
เออจะทำยังไง
มันจะนับถือไหม
ลุงถามจริงนะลูกชายลุงมันเฮี้ยใช่ไหมมันไม่
ใช่ใช่
ลุงก็เลยต้องมาแต่งตัวหา
พูดแล้วเจ็บแทน
มันไม่ให้ตังค์ลุง
ไม่ว่าจะเป็น
มันทำร้ายจิตใจพ่อแม่
ทำร้ายจิตใจ
เนี่ย
ทรพีหนึ่งไม่พอ
ทรพีเนรคุณ
สอง
เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
สองให้พ่อหาเงินโดยการไปขายตัวอยู่ข้างรางรถไฟ
โอ้โห
เออ
กว่าพ่อมึงจะหาเงินส่งมึงเรียนได้อ่ะมึงรู้ไหมเขามกฝรั่งมากี่คน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เขาอะไรเขาร้องไห้หรือเขาอาย
ร้องไห้ร้องไห้
เขาเขาร้องไห้เหรอ
เขาอยากได้อีก
เหมือนเขาอยาก
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
มามามา
วันนี้เราเขาเรียกว่าเราทำซีรีส์เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการอ่าเขาเรียกว่า
ก๋วยเตี๋ยววัดดวง
ก๋วยเตี๋ยววัดดวง
อ่าส้มตำสุ่มวัดดวงวันนี้เราก็เลยจะมาเป็นน้ำผลไม้ปั่นวัดดวงกัน
ส้มตำ อีกแล้วเหรอ
อ่า
เราจะสุ่มเครื่องปรุง
ใช
ของหวาน่จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก
กูต้องวัดดวงกับลุงเขาไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยมึงห้ามเรียกลุงนี่วันนี้เป็นเจ๊เจ้าของร้าน
วันนี้นะคะเราจะนำลุงเขาเนี่ย
เฮ้ย
นำคุณเจ๊เขาเนี่ยมาเป็นเขาเรียกคนปั่นน้ำ
อ่าเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านน้ำ
อ่า
น้ำ
เขาเรียกว่าผู้ชายขายน้ำ
ถูกต้องกติกากติกาของเราง่ายมากๆเลยวันนี้โดยที่เราจะมีของพวกนี้
อ่า
เราจะแบ่งเป็นโซนของแห้งกับของเปียกนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะ
โดยลูกเต๋า
ลูกเต๋าเจ็ดถ้า
อีกแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าถ้าเกินถ้าเกินเลขเจ็ดก็นับรันใหม่ฝั่งน้ำก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่พอเลือกเสร็จปุ๊บโดยที่เราจะใส่ของแห้งสองแล้วก็ของเปียกสองเข้าใจปะ
เข้าใจ
อย่างละสอง
อ่ะอย่างละสองอย่างสมมติทอยปุ๊บได้หนึ่งพอดีได้
ครับผม
ได้ส้ม
ครับ
เราก็จะต้องมาทอยอีกว่าส้มคุณได้กี่ลูก
จำนวนเท่าไหร่อ่า
กี่กีบกี่กีบกี่กีบอ่ะ
แค่เป็น
เอาเอาเป็นกีบ
ใช่โอเคอ่ะพร้อมนะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้สุขภาพไม่ดีหรอกถ้าคุณอยากสุขภาพดีเชิญนี่ครับ
อ่า
เฮ้ย
พี โอ Fiber
ไม่กูถามหน่อย
ช่วยไปชงมาให้เสร็จให้ป้าเอากินก่อนได้ไหม
กูถามหน่อยการที่มึงขายแล้วมีแล้วมีป้าอยู่อย่างเงี้ยป้าป้าถือป้าถือ
กินไม่อยู่แล้ว นี่ไงหุ่นเพรียว
คุณเพียว
อ่า
ตีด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 ี
ยั่ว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 
ตีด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 ี
เมเม อย่า
โปรโมชั่น
อ่า
ซื้อเพียวไฟเบอร์สองกล่องในราคากล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทฟรีจะส่งไปเลยครับผม
จะส่งฟรีสองกล่องขึ้นไป
นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน
แถมยังลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกพูดแค่นี้พอพูดแค่นี้พอ
คืออะไรบ้าง ของรางวัลยิ่งใหญ่แน่นอน
เออ
ตามในเพจในเพจ
อาจจะเป็น iPhone หรือเปล่า
อ่ะ
ไม่รู
ติดตาม้ติดตามได้ในเพจ Cleo Fiber
ถูกต้อง
ของไม่ดีไม่ขายพูดแค่นี้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่ะ
ต่อ
เริ่ม
โอเคมาเดี๋ยวเรามา
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เริ่มกันเลยดีกว่าเอาของไอ้พี่ชาติก่อนเลยพี่ชาติก่อนเลยเออพี่ชาติก่อนเลยเออ
โอนให้หรอ เอาอีกแล้วเหรอกูคนแรกอีกแล้วเหรอ
อ่าพ่อถ่ายได้เลยพ่อ
เฮ้ย
กด
เออกดเลยกดเร็ว
อ่าอย่าไปปานี้ใคร
โว้
ปึ๊บเก้า
เก้า
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
ห้า
โอ้ยของดีอ่ะ
ของแห้งอีกอย่างหนึ่ง
ของให้อย่างพ่ออีกทีโอ้นิ้วกลางซะด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะสี
หน่ึ่งสองสามสี่
อุ้ยเหมาะกันมากเห้มาะกันมากหวานอมขมกลื
โอ ย บอกว่า
ผมกลืน
อ่าของของเปียกของเปียกมา
น
อันนี้เรียงงี้หนึ่งสองสามสี่นะ
อ่า
อ่า
เอามันมาเองแล้วอ่ะ
อ่ะมันปี้กันแล้วอ่ะเฮ้ยมัน
โอ้โห
สิบเอ็ดลองนับดิ
สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ้าวโห
โอเค โอเค โอเค
ของเปียกอย่างหนึ่ง
พ่ออีกทีพ่อ
งานหยาบ
มันไปไหนอ่ะ
สอง
อ่ะทีนี้มาหมุนว่าพี่ชาติจะได้ใส่อย่างละเท่าไหร่
เออ อ๋อ
โห
กดเลยสองลูก
เดี๋ยวนับเอาเองใช่ไหม
โอ
เก้า
ปึ๊บ
เค
สิบสิบ
โอ้โห
ใส่อย่างละสิบ
โอ้โห
แอปเปิ้ลสิบชิ้นอันนี้สิบชิ้นอันนี้สิบช้อนอันนี้สิบช้อนมา
หั่นเป็นสิบชิ้นน่ะคุณผู้ชาย
อ้าวหั่น โอ้โอเคโอเค
นี่ใครเขาสั่งเขาสอนให้หั่นแอปเปิ้ลอย่างนี้วะเนี่ย
หั่นเล็กๆพ่อของอร่อยอย่าไปหั่นเยอะ
โอ้โห สิบชิ้น
โอเค
โอ้โห
สอง
โอ้โห
สามสี่
ไอ้เหี้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ
โอ้โห โอ้โห
อ่า
เคสิบชิ้น
โอเค
กูอยากจะเอาเจ๊เจ๊เจ๊คนนี้โขกพื้นจริงๆ
นี่นะสิบสิบชิ้นจริงๆไม่ได้โกหก
ไม่โกหกเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลย
สิบชิ้นนะเออ ไม่ได้โกหก
เป๊ะๆเลย
สมมติเราสมมติไปกินไปเนี่ยก็ไม่ถึงสิบชิ้นแล้ว
ก็หมดแล้วก็ไม่ถึงแล้วไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวแล้วมึงกินทำไม
อ้าวก็ใช่
อ้าว
ก็ ก็เหลือสองชิ้น
เหลือแค่นี้
นี่นี่สิบป่ะนี่สิบป่ะ
สิบ
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยพ่อมันหั่นผิดปะเนี่ยเจ๊
สี่ หกเจ็ด
โอเค
เจ็ดละเจ็ดละ
อุ้ยชิ้นนี้ไม่ต้องหั่นหรอกพ่อกำลังพอดี
นี่เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ไม่พอนะไม่พอนะ
โอเค
พอพอ
ไม่พอคนหลังนะ
ใช่คนหลังไม่พอนะ
พอพอมีอีกมีอีก
อ๋อเหรอทีนี้ก็
อ่ะ ปลาร้าสิบ
ปลาร้าสิบ
ปลาร้าปลาร้าสิบสิบ
โอ้โห
แล้วแต่พ่อเลยเยอะแค่ไหนก็ได้แล้วแต่พ่อ
จอก
โอ้โห
อันนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
โอ้โห
โอ้โหตัวนี้เก่าด้วย
โอ้โห
ขอสูดขอดม จะบ่มเอาไว้
ดมหน้าดมหน้า สิบพ่อ
โอ้โห
หืมกลิ่นไอ้เหี้ย
เจ๊
จะแดกหมดไหม
กูก็ยังว่าอยู่เนี่ย
เยอะซะด้วยปริมาณ
เอา ทำทำไมอ่ะ
หนึ่ง
น้ำแข็งไหมจ๊ะ
น้ำแข็งใส่ด้วย โหเหนียวเชียว
สองเอ๊ะเต็มเต็มทุกอันไม่ต้องห่วงไม่โกงไม่โกง
ไอ้เหี้ยเหนียวมึงโกงตั้งแต่อันแรกแล้ว
สาม สี่ แดกยังไงวะไอ้เหี้ย
ไปจัดโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยเขาว่างไหมมึงโทรถามดิ
อ๋อชอบกินน้ำแกงใช่ไหมเราอ่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
นี่มันผลไม้พัน
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หกแล้ว
หกแล้ว
ร่างกายกูงงไปหมดแล้ว
เจ็ด
โหเหี้ยหมดขวด
มึงทำคลิปแบบนี้บ่อยๆอ่ะ
แปด
แปด
เก้า
เก้า
อ้าวไม่พอด้วย
อ่ะ
อ้าวหมดหมด
ให้เขาให้เขาให้เขา
หมดหมด
ให้เขา
นี่เขาปานีนะเนี่ยหมดขวดยังไงแค่หมดขวดเลยอะ
แป๊บซี่สิบ
ไปสิไปสิ
กับมึงก็โดนอีกอะตอนท้าย
กูคนแรกนะ
อ่ะพ่ออ่ะพ่ออ่ะต่อให้เขาหน่อยนะเดี๋ยวเขากินไม่ได้
สามแล้วดูแล้วดูตอนน้ำแม่งลงปลาร้าอะฟองแม่งขึ้นฟูเลยอะ
กูรู้
แม่งเหมือนเป็นสารเคมีอ่ะ
ดูดิ
สารที่อะไรวะเนี่ย
ดูดิ
กินได้เหรอ
แดกๆอยู่อ้วกกูว่า
กินได้เหรอวะ
ปลาร้าเยอะขนาดเนี้ย
มึงอย่าใช้คำว่าแดกมันไม่แดกไม่ได้
แดกยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช้ยังไงวะ
อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
อ่ะเปิดเปิดให้เขาหน่อย
อืม
โอ้ย
กูว่าแก้วที่มึงเอามาไม่พอใส่แล้ว
โอ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดมกินนะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ไม่มี
เฮีย
เจ๊
ค็อกเทลค็อกเทล
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหแดกยังไงเนี่ย
มึงให้
ตายตาย
มึงให้เหลือใส่น้ำแข็งมึงนี่มึงใส่ขนาดนี้ใส่น้ำแข็งไงอ่ะ
จะใส่น้ำแข็งอีกเหรอ
ยังยังจะกินน้ำแข็งอีกเหรอ
จะเอาน้ำแข็งอีกเหรอ
ชอบกินน้ำแข็งชอบกินเย็น
มึงจะโลภมากกินน้ำแข็งอีกเหรอ
ชอบกินอะไรเย็นๆเนาะ
ไม่ต้องอะลูก
ไอ้สัตว์เนื้อแดกขี้
ร้านนี้ไม่มีน้ำแข็ง
แดกขี้ชัดๆไอ้เหี้ย
คนต่อไปเยอะขอเป็นเยอะนะ
ของเยว
ทอย
ไม่ให้พ่อทอยเหรอ
อ่ะของแห้งก่อน
พ่อกดเลย
เลยเลยเอาเลยเลย
นี่
เอาเลย
โอ้ย
โอ้โหได้น้อยอ่ะห้า
ห้า
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โหพริกป่นอ่าพริกป่นหนึ่ง
ยกมาให้ พริกป่น
แสบคอแน่มึงแห้งอีกหนึ่งแห้งอีกหนึ่ง
อ๋อแห้งหนึ่ง
ก็
อือหือ โอ้โหสี
สี่ห่นึ่งสองสามสี่
โอ้โห
โคตรเข้ากันเลยอ่ะน้ำนะ
ได้ปลาร้าหน่อยอร่อยเลย
เออ
เอาปลาร้ากันดมวะ
เออ ปั๊บ
โอ้โห
นับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โครก
ติดหวานหน่อยนะ
โขกออกโขกออก
ติดหวานหน่อย
เหลือเหลือ อ่ะเอาอีกที
เหลือกัน
มา
อ่าห้า
หนึ่งสองสามสี่
น้ำปลาร้า
ของด
เฮ้ยเข้ากันเลยนี่แลกจำนวนเท่าไหร่
ี คราวนี้ทอยบ้างจำนวนจำนวน อย่างละเท่าไหร่
อ่อนแอก็แพ้ ไป
เฮ้ยยายา
สู้สู้ต้องสู้
เออมึงเข้าไป
โอ้โหยโอ้โหย
เจ็ด
โชคดีหน่อยได้เจ็ดได้เจ็ด
เจ็ดเมตรเจ็ดเมตร
เจ็ดเม็ดอ่ะพ่อพริกเป็นช้อน
เชิญเลยจากคุณบุญยัง
มะระเป็นชิ้นอันนี้เป็นเป๊กอันนี้เป็นเป๊กหนึ่ง
อะไรอ่ะหนึ่ง
พริกเจ็ดช้อน
นี่เนี่ยปานีปานี
สอง
พ่อไม่ต้องปานี้หรอก
นี่พ่อปานีโอ้ยมีตังค์ใช้ไง
แล้วก็ลง
เห็นเจ๊ทนไม่ไหว
กี่ช้อนแล้ว
อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า
กี่ช้อนแล้ว
ทนไม่ไหวอยากเอามีดเสียบ
โอ้ไอโอต้องนับใหม่แล้วทำไม่ได้
อ้าวเหี้ยลืมเลย
ตายเลย
เท่าไหร่วะ
สอง
เฮ้ยสี่แล้ว
อ่ะเอาสี่แล้วอ๋อ อ่าห้า
หก
หกเจ็ด
หกเจ็ดอ่าโอเค
มาละเจ็ด
มาละเจ็ดชิ้น
มาละเจ็ดชิ้น ลำเอียงลำเอียง
สาม
ลำเอียงป่ะพี่
ผมไม่มีตังค์ใช้ไง
ลำเอียงไหม
เออ
มันแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
อ่ะ
ครบปะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ลูกเขาไหน
มึงว่าอะไรนะ
ฮะ
มึงพูดว่าอะไรนะ เอ๊ะ
ผมไม่มีตังค์ใช้ไงไม่เป็นไรพ่อเอาต่อ
อ้าวพ่อจะจะใช้อะไรตวง
โอฝาเหรอ
โอ้โหฝา
น่ารักชิบหายเลย
โอ้โหหนึ่ง
โอ้โหลำเอียงจัดเลย
สอง
สอง
เอาเต็มเต็มเลย
เออให้มันหน่อยพ่อ
สี่
เดี๋ยวมันกินอร่อย
ลืมอีกแล้ว
น้ำใหม่
โอ้โห
คนที่จะตีพ่ออย่างงี้
มึงเนี่ย
ไม่ได้ตี
มึง นี่ด้วยไอ้นี่ใส่เสื้อในมึงนี่แรงลืม
อ๋อดิ
เท่าไหร่แล้ว
ใส่
ลืมอีกแล้ว
เก้า
อ่ะน้ำใหม่น้ำใหม่
อย่าลืมมึงอย่าดีดิ
หนึ่ง
ต้องใส่โค้กไง
เจ็ด
โอเค
จะเหลือเลย
เอาไปวางที่เดิม
โค้กเจ็ด
หกหนึ่งสองสามเฮ้ยนี่มันน้ำพริกไอ้นี่นี่หว่า
สาม
โอ้ยดูฟองแม่งขึ้นดิ
น้ำจิ้มหมูหัน ห้า
โอ้
หก
โห แสบตาแทนเลย
อ๋อพริกไง
กูว่าจะตายก็เพราะโค้กนี่แหละโค้กมันกัดกระเพาะแล้วพริกแม่งเข้าไปแทรกตรง
โค้ก โค้กกับพริกเออ
แม่งขึ้นจมูก
กลาง
เออเอา
ด้วย
อ้าวครบละ
วะเอาวะเผ็ดพริกเผ็ดพริก
พอพอพอ
อ้าวแก้วมา เฮ้ยกลิ่นไม่แย่กลิ่นไม่แย่
เออยังมี
กลิ่นไม่แย่กลิ่นไม่แย่
ฉุนนะเนี่ยฉุนพริกก็ดิ
โอ้โหเฮีย
นี่
ขออย่างเดียวอย่าขึ้นจมูก
อันนี้ดูดื่มเลยว่ะ
อ้วกขึ้นจมูกอ่ะ
โอ้โห
อย่าไปเดิมอย่าไปเดิมเก็บไว้ก่อนต่อไปของผม
ของโอ้เหรอถอยมานี่โอ้
อ่ะพ่อจัด
ไปไปไป สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่
อ่ะนับสิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้โห
หนึ่งดอก
มันออกทุกจานเลยว่ะ
เออ
เอาย้ายที่ได้ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮงเหลือเกิน
อ่ะก่อนอีกทีพ่อ
อ่ะอีก หก
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โห ว้าว โอ้ยเผ็ด
พริก
พริกขมอร่อยอร่อย
ขมเผ็ดขม
พริกพริก
อร่อย
พอดีพอดี
น้ำพ่อ
ปลาร้าหน่อยนะเด็ดเลยแซ่บเลย
เก้า
โอ้ยเก้าอะไร
สิบสิบสิบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยไอ้โค้งนี่ไม่ออกดีว่ะ
โอ้โค้กไม่ออกตลอด
มันเป็นอะไรนักหนาวะ
เออ
อ่ะอีกที
นมไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อ่ะอีกทีอีกที
นมนมไหม
อ้าวต่อยกันเองเหรอเต๋า
ไม่ได้แล้วอันนี้
อ้าวสิบ
เท่าเดิมอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้
นมนม
ย
สุดยอด อย่างน้อยก็ไม่แสบกระเพาะเท่าไหร่วะ
เหี้ย เออ
เอามา
เอาจำนวนจำนวน
อ่ะ จำนวน
เอาเว้ย
จำนวน
ในหนึ่งนี่วะเฮีย
อ่ะมันไปแล้วพ่อมันมันไปแล้วพ่อ
โอ้ลินด้วยลินด้วยลินด้วย
เก้า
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 โอ้โห จัด
นะอิ่ม
จัดเลยพ่อ
แล้วพริกนี่เก้าเม็ดเหรอ
แล้วแต่พ่อเลย
ฮะ แม่เอา
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไอ้เหี้ยลืมบ่อยเหลือเกิน
เจ๊ เจ๊แถม
สี่ห้าหกอ่าพอพอพอละ
เผ็ดอะแดกได้ไหมเนี่ยเผ็ดมีเผ็ดนมได้อยู่มั้ง
นี่ฮะ
พอแล้ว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 เมื่อกี้มันลงไปมันก็เยอะแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะแถมอันหนึ่ง
แถมอีก
ใจดีซะด้วยร้านนี้มาละเก้า
เก้า
โอ้แดกได้วะ สาม
เอาอีกแล้ว
ห้าเก้า
อ่า
หก
เก้า
เก้า เฮ้ยพ่อโออร่อยเลยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อร่อยเว้ย
เท่าไหร่เนี่ย ลืมอีกแล้ว
เก้า
มันก็ไม่นับ
มันมีแต่ของอร่อยเนาะของโอ
เออ
เหี่ยวไปเยอะเลยนะ
อ๋อ
พริกเหรอ
พ่อเนี่ย
อีกไม่นานมึงว่ากี่ปี
ห้า
ห้าปี
สี่
สี่ สาม
เท่ๆอยู่ตายเลยเหรอ
อ้าว
โอเคพอแล้วพ่อ
ไม่เต็มอีกเหรอ
เดี๋ยวมันอร่อยเกิน
อะไรอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
นม
เฮียจงพริกนี่แหละ
นมเก้าฝา
หนึ่ง
หนึ่ง
เต้าเจี้ยวหลน
แปด
เจียวหล่น
เต้าเจี้ยวปู
เดี๋ยวข้าวมาด้วยเลยกูกินข้าวด้วยเลย
มันเหมือนเต้าเจี้ยวจริงว่ะ
สีเริ่มเหมือนเต้าเจี้ยวปูแล้ว
อ่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
พร้อมยังครับ
อ่ะปาน
ยังยัง
จัดเลยพ่อ
เอา
อุ้ย
ตกใจ
เอาละเอียดหน่อยก็ได้พ่อพริกมัน
พร้อมเนี่ย สีเหมือนเต้าเจี้ยวหลน โอ้โหโอ้โห
โอ้โหกินพริกนี่แหละไม่ใช่กินดีหรอก
ดูสีดิ
โอ้ยชานม
โอ้ยสีสันสวยงามตากัวเด็
ไงฮะ
เอาอะไรอยากได้อะไรบ้างอยากได้อะไรบ้าง
แตงโมส้ม
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
นมน้ำโค้ก
นี่
อันนี้มึงไม่มีโอกาสได้เลย
เป๊ะ
เอาดิเราจะดูดิว่าจะดวงดีไหม
ขอกดให้พี่ชายได้ไหม
เอา
อ่
แตงโมส้ม
ได้ได้ได้
า
กดได้พี่ชาย
มึง
นับห้า
จริง
ห้า
สองสามสี่ห้า
อ่า
ไปแห้งหนึ่งละ
อะไรเนี่ยมึงโกงปะเนี่ย
ไม่ ไม่โกงไม่โกง
อ่ะอีกที สองดีปะ เจ็ด
เจ็ดกระเทียม
หนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดส้มว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
ได้ส้มว่ะได้ส้ม
ต่อไปน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าว้า
เฮ
โอ้
้
ว
ย
ยไอ้ไอ้ไอ้
เบาเบา
หวานเจี๊ยบ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
หวานเจี๊ยบเลย
สี่ห้าหก
เอ้
หก
ยมาแล้ว
มาแล้วกันงงอีก
ไอ้เหี้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
กูบอกเลยยังไงก็ย้อน จำนวนอีกทีอ่ะ
อ่ะยิ้มตัดสินชีวิตตัวเองเลยจำนวนอ่ะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยอ่ะ
จำนวนนี้
แปด
แปด
โอเค
เยี่ย
จัดไป
ก็พริกแปดส้มแปดนมแปด
หนึ่งนี่ป่ะ
ท้องไม่ค่อยดีใช่ไหมลูก
อันนี้อันนี้หนึ่งใช่ไหมน้ำหนึ่งใช่ไหม
สอง
สอง
เอาฮาไปเลยเอาฮาไป
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาฮาไปเลย
แปดโอเค
แปด
เอาฮาไปเลย
แปด สี่หกเอ้ยแปดแปด
แปด อาแถม
โอเคครบ
โอ้
พริกพริกแปด
เอาฮาสดๆจัดไป
พริกแปด คุณพูดนะ
โอ้โห อ่าตักไปเลยไม่เหลือใครแล้ว คนสุดท้าย
สี่สี่
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีคนเล่นต่อแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าอย่าไปแกล้งกันมากเลย
เดี๋ยวพ่อลืม
เออเอออย่าไปแกล้งมาก
สี
สามสาม
โอ้
่
ยิ้มมันกระเพาะไม่ค่อยดี
อ่า
โอ้โห เออไม่เป็นไร
แถมแถมแถม
ก็เดี๋ยวปิดคลิปแล้วนี่
อ่า ไอ้เหี้ยคลิปสุดท้าย
นมแปด
นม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 ยิ้มเขารู้สึกเขาไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบเหรอ
อ๋อมันไม่ชอบกินนมตอนเด็ก
โอเคไม่ค่อยชอบนม
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ไม่ อยู่ๆก็รู้ว่าไม่ชอบกินนม
เสือกรู้ดีขึ้นมาอีก
กินแล้วไม่ชอบอ้วก
อ๋อกินแล้วชอบอ้วก
เลี้ยง เลี้ยงกันมาเนี่ยไม่เคยรู้เฮียอะไรเลยมารู้เอาวันเนี้ย
ก็น่าจะอ้วกมาแน่แหละโอเค
คือนี่พ่อนี่สนใจลูกนะพ่อเอาใจใส่ลูก
แล้วปลาร้าเนี่ยเขาถูกกันไหม
ปลาร้านี่ตอน
ชอบกิน
ของชอบ
เด็กๆเขาบอกว่าเขาอยากมีจาน
อ๋ออยากเป็นอีสานอ๋อโอเคแปลว่าชอบ
รู้ใจ
รู้ดี
ชอบ
ด้วย
ซะด้วย
ยิ้มมันเกิดมันบอกว่า ล้าล้า
ลาลาอ๋อ
โอ
ช้อบพ่อพ่อรู้พ่อรู้ใจ
อ๋อ เด็กคนอื่นก็ร้องเด็กคน
เกิดมาพูดเลย
หนึ่ง
อื่นก็ร้องแหว
อ๋อนี่อุลาอุลาอุลา
ได้ดู
สอง
สอง
พอแล้วพอแล้ว
เต็มลูกแก้ว
สาม ไอ้เหี้ย
นี่บอกอะไรแล้วพอแล้ว
เจ็ด
เฮ้ย
มันจะปั่นได้เออ
เจ็ด
แปดพอกันเลยมึงกับกูเย็บไอสัตว์บอกแล้วคนแรกคนสุดท้ายอ่ะ
โอเค
ปั้น
เอาละเอียดมากละเอียดน้อย
เอา เอาเอาเอากินพอกิน
อ่าปั้นเอง
ไม่พ่อแม่เรียก แม่เรียกกับพ่อแม่เรียกพ่อไปทำอะไร แม่เขาเรียก
ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
เรียกอะไรตอนนี้เนี่ย
เอาเยี่ยมนี่พี่แกงดิ
โอ้หนืดมาเลย
เป็นรสชาติเราจะเดียว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ยอดเลยพ่อ
โอ้พ่อรู้ใจของชอบ
ยอดเลยฮะ
คุยกันอีกนานไหม
เอาละเอียดละเอียดหน่อยฮะ
เออกูกูบอกแค่นี้นะถ้าไม่ตายวันนี้จะตายวันไหน
ปัดอะไรเนี่ย
อุ้ยกลิ่นหอมกลิ่นส้ม
เอาไหนไหน
เฮ้ยกลิ่นส้มหอม
ใครจะแดกก็แดกเถอะ
เอายิ้มของยิ้มอาจจะอร่อยก็ได้
อร่อยแน่เลยส้มมันเยอะ
จ้าจ้า
โอ้นี่นี่ฟองมันค่อยๆเดือดเหนียวเหนียว
อุ้ยสุขภาพดีกินส้มส้มแปดลูกอ่ะ
โอ้นี่วิตามินท่วมเลย
เป็นไง
ชอบเด็ก
ชอบของชอบลูกนั้นอ่ะ
ชายิ้มเลย
อิจฉาเลย
โอ้โ
เอาเทให้หมดเลย
อ่ะอ่ะจ้ามันเสียไหมนะ
ห
นี่มันเลือกขอบเลยเนี่ย
โอ้ยขี้ชะแตน
ความข้นอันนี้เนื้อส้มทั้งนั้นวะเนี่ย
ให้นี้ให้ดมอ่ะอ่ะคนปรุงดมนี่
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยครับ พวกเราเว้ยเมาหน่อยไหมเนี่ย
แกล้งแกล้งแกล้งทำตกแตกได้ไหม
พี่ชายชิมชิมชิม
ชนมีชน
เอาให้เข้าเอาให้ลงต้องกลืน
ไม่
ยังไม่ทันเข้าปากเลยอ่ะ
เบียร์สดนะคะ เบียร์สดนะคะ
เฮ้ยยังไม่ทันเข้าปากเลย
มันเข้าเหี้ยเลย
โอ้ทำเป็นแต่แล้วกินไม่ได้จะได้ไม่ต้องกิน
คน คนไม่จริงคนไม่จริง้
โอ ทำเป็นขยอก
น้องด่าเนี่ยอย่างเงี้ย่
โธ เล่นไม่ถึงยังไม่เล่น
กระจอกแท้ทำไมพี่กระจอกแท้
หนึ่งเกินหนึ่งเกิน
ใจคออ่ะโอ้โถ
กระจอกอ่ะ
ออกจากช่องไปไป
นี่เดี๋ยวดูคนนี้ดูคนนี้
โอ้โถ
อ่ะเดี๋ยวชิมเกินด้วย
ลำไส้มึงจะละลายลงไปเลยอ่ะ
มี
เมื่อกี้กูมีอะไรบ้างวะกูจำอะไรไม่ได้เลย
นี่
รสชาติเป็นไงคะ
เป็นไง
ไหนไหม
เอ้าลองบ้างนะ
เออมันไม่มีปลาร้าใช่ มีเนื้อมีเนื้อ
ท่าทางจะอร่อย
เหมือนต้นน้ำพริกกะปิอ่ะ
เผ็ดไอ้เหี้ย แดกก็ต้องเคี้ยวพริกอีกไอ้สัตว์ ไป
โอ้ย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 
กันไว้ก่อน เกินเกิน
ตาแข็งตาแข็ง
ปิดปากวันนี้ปิดปากมันปิดปากมัน
ยิ้มเอ้ย
ตาแข็งปักอยู่
เผ็ดปะ
เผ็ด ไหวไหม
ไอ้เหี้ย
ยืด เฮ้ยเอาน้ำล้างปากเอาน้ำล้างปาก
ยิ้มล้างปาก
เออ ล้างปาก
โดนลิ้นก็ไม่ได้โดนลิ้นก็
โดนลิ้นบอกนะ
โอ้ยโดนได้ไงอ่ะ
พร้อมนะหนึ่งสองสามไป
ไอ้เหี้ยไม่ได้กูต้องใส่เสื้อ
ไอ้ชามึงทำไม
ไอ้สัตว์ออก
อุ้ยอ่ะ
น้ำเลย น้ำ
ไม่เลิก ไม่เลิก พ่อ
พ่อพ่อรู้ลูกพ่อกินประจำ
อ่าอ่ะผมถ้าผมคืนได้อ่ะถ้าผมคืนได้พี่ต้องคืนนะ
ต้องเก่งไงลองกิน
แก้วเก่งอะไรล่ะ
หน่อยเดียวไม่ได้มันเยอะๆนี่
ออกมาโดนตบนะ
มึงอย่าขึมดิ
ขึมเลยใครเป็นคนขึมมันนี่
ไอ้เราไปแอบแล้วไอ้เราไปแอบแล้ว
แดก ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะโอ๊ย เหี้ยจะไม่อ้วกอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมึงมาลาดหลังเหม็นนี่
ไอ้สัตว์ไม่ต้องถ่ายแล้ว
น้ำล้างปาก
ว้ายไม่เอา เอานะครับน้องๆก็ดูว่าความใจของแต่ละคนก็เป็นยังไงนะครับ
มันกินไม่ได้
เอาผมยังกินของพี่เลยเมื่อกี้
โยกมึงมากินที่พี่ดูนี้ไอ้เหี้ยเอ้า
Oh hell no.
ไปชิมป่ะหยกป่ะ
อันนี้ผสมน้ำแล้ว
นี่ต้องตีชนแก้วนี่
เออ
โอ้ยมีชนแก้ว
อยากเลย
โอ้ยแม่แม่
ไอ้เหี้ย กินได้ โหหนักเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปวดหัวอีกทำงี้
น้ำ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 ไปแล้ว
เหมือนมึงแดกปลาร้าเปล่าๆอ่ะ
โหดจริงอะนะล่ะ
เป็นไง
มันดัน มันกดดัน มันทำงานที่นี่แล้วมันกดดัน
ดันเหรอ
เออน้องบอกมันกดดัน
ใช้งานหนักขนาดนั้นขออภัยด้วยครับที่วันนี้ทานไม่หมด วันนี้
มันไม่ไหวจริงๆมันไม่ได้
แต่ว่ามันจะมีคนนึงแตะลิ้นแล้วไม่กลืนเนาะเออ
หนูยังกลืนเลยพี่
เหรอ
Run.
แค่อมยังย่อนเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอ่อนอ่อนโอเคพอแล้ว ชอบคลิปนี้ครับ
ป่วยนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไอพี่ชาติอ้วกหุ่นพ่อเหรอ
ทำยี่อะไร
ไป
อย่า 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 สัตว์เมื่อวานกูยังเป็นเจ้านายมันอยู่เลย
ไอ้เหี้ยทุเรศทุรังชีวิต